5 หนังสงครามที่คุณควรดูก่อนตาย ที่เรื่องแรก Saving Private Ryan หนังในตำนานที่พาเราไปสัมผัสกับนรกบนดินของสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านภารกิจช่วยชีวิตพลทหารไลอัน ฉากเปิดที่หาดโอมาฮาบีชสมจริงจนหลายคนที่เคยไปรบถึงกับบอกว่าเหมือนได้กลับไปอยู่ในสนามรบอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ฉากรบ แต่มันยังทำให้เราถามตัวเองว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งคุ้มค่ากับการเสียสละของใครหลายคนหรือไม่ เรื่องต่อมาผลงานของสแตนลีย์ Full Metal Jacket 1987 ที่โหดตั้งแต่ยังไม่ออกสนามรบ ครึ่งแรกของเรื่องพาพวกเราไปเจอการฝึกทหารสุดโหด ที่จิตใจคนธรรมดาแทบจะพังลงต่อหน้า ครึ่งหลังพาเราเข้าสู่เวียดนาม สงครามที่เต็มไปด้วยความสับสน ความบ้าคลั่ง และคำถามที่ว่าทหารเป็นเครื่องจักรหรือยังเป็นมนุษย์อยู่ 1917 นี่คือหนังที่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนได้เดินอยู่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจริงๆ เพราะทั้งเรื่องถ่ายแบบช็อตเดียวต่อเนื่องไม่มีตัด ทำให้หัวใจเราเต้นแรงตลอดเวลา เรื่องราวของทหารหนุ่มสองคนที่ต้องฝ่าดินแดนศัตรูเพื่อส่งข้อความที่จะช่วยชีวิตทหารกว่าพันคน มันไม่ใช่แค่การวิ่งหนีตาย แต่เป็นการวิ่งแข่งกับเวลา Hacksaw Ridge นี่คือเรื่องจริงของเดสมอนด์ ดอสทหารแพทย์ที่ไม่ยอมจับปืนแม้แต่นัดเดียว แต่กลับช่วยชีวิตเพื่อนร่วมรบมากกว่า 75 คนในสนามรบโอกินาวา ความกล้าหาญของเขาไม่ใช่การฆ่าศัตรู แต่คือการเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่น หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณรู้ว่าความเป็นฮีโร่ไม่ได้มาจากการยิงปืนเก่ง แต่มาจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่โกดให้ขึ้นหิ้งเลยครับ Apocalypse Now 1979 ปิดท้ายด้วยผลงานสุดคลาสสิก Apocalypse Now หนังสงครามเวียดนามที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเรากำลังหลงเข้าไปในฝันร้าย ทั้งการเดินทางในแม่น้ำ บรรยากาศกดดัน จนเราเริ่มตั้งคำถามว่า สงครามมันทำให้คนเป็นบ้า หรือจริงๆ แล้วคนเรามันบ้ามาก่อนอยู่แล้ว นี่คือ 5 หนังสงครามที่ผมว่าคุณควรดูให้ได้สักครั้งในชีวิต มันไม่ได้เล่าแค่การรบ แต่มันเล่าให้เรารู้ถึงความเป็นมนุษย์ ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน แล้วคุณล่ะ มีหนังสงครามในดวงใจเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อย